สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกับคลิปใหม่ของตาลนะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นคลิปรีวิวแป้งราคาถูกนะคะ ที่ช่วยควบคุมความมัน ไม่เป็นคราบระหว่างวัน และที่สำคัญนะคะ คนผิวมันเนี่ยจะต้องชอบมากๆแน่ๆนอนนะคะ ด้วยราคาที่ถูกเวอร์นะคะ เราไปดูกันเลย ตึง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 ใครรู้จักบ้าง อันนี้นะคะคือแป้งบูเต้ ซึ่งเป็นแป้งที่ตาลไปทำการ research มา research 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 มานะคะว่าไม่ใช่กับ research หรอกดูรีวิวมานั่นแหละ <laughs> มีคนพูดถึงแป้งบูเต้เนี่ยเยอะมากเลยนะคะ ว่ามันช่วยควบคุมความมัน แล้วก็ ตรงตรงกล่องเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตาลให้ดูก่อนตาลซื้อมาสามสีเลยนะคะ เพื่อจะมาให้เพื่อนๆดูกันนะ กล่องเขาจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ โอเค ตรงนี้เป็น Butae Super Oil-Control Powder หมดปัญหาหน้ามันทาแป้งไม่ติดหน้าด้วย Butae Super Oil-Control Powder แป้งพับสุดควบคุมความมันอย่างได้ผล เนื้อแป้งอ่อนโยนบริสุทธิ์ด้วยเนื้อเนียนนุ่ม เพื่อผิวอ่อนใสบอบบาง ผิวหน้าและดูขาวใสและเนียนสวยอย่างเป็นธรรมชาติ ตาลได้มาในราคาเอ่อตลับละ สี่สิบสี่ บาทนะคะ ซึ่งมันเป็นราคาที่ถูกมากๆ เพื่อนๆ บางคนซื้อได้ในราคา สามสิบห้า บาทที่ตังเข้าไปดูนะ บางคนซื้อได้ในราคา สี่สิบ บาท คนซื้อได้ในราคาที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ บาท ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆไปซื้อมาจากไหนเนาะ สำหรับตาลเนี่ยตาลไปซื้อมาจากร้านขายส่งเครื่องสำอาง ตาลก็เลยได้ราคานี้ เอ่อ ถามว่าแป้งตัวนี้ใช้มาหรือยังนะคะ ตาลใช้มาแล้วพักนึงนะคะ แล้วจะขอบอกว่าคือเนื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลย เดี๋ยวจะไปดูกันตอนตาลแบบทาเทียบให้ดูนะคะ ว่าระหว่างตอนที่ตาลหน้าสดอยู่เนี่ยทาแล้วมันปกปิดขนาดไหนเนาะ ที่สำคัญเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าแพคเกจจิ้งแล้วก็ตัวแป้งเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เคกล่องของเขานะคะจะมาแบบนี้ ก็คือแบบนี้เลยนะคะ กล่องเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีของปลอมแล้วนะ เพื่อนๆต้องดูดีๆนะ แล้วเวลาซื้อเนี่ยเอ่อไปดู search ใน Google ก็ได้ค่ะว่าของจริงกับของปลอมมันแตกต่างกันยังไง คือขนาดราคาเท่านี้ยังมีของปลอมเลยคิดดู จะบ้าตาย ตัวนี้นะคะ เป็นกล่อง กล่องหน้าตาแบบนี้ โอเค แล้วก็พอเปิดออกมานะคะ ก็จะมีตลับเนาะ ตลับเขาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นตลับปกติเลย อืม แล้วก็ข้างหลังก็จะเขียนมีชื่อสีไว้ให้นะคะ ที่กล่องก็จะมีชื่อสีไว้ให้ ที่มันโฟกัสไหม เปิดขึ้นมานะคะ มันจะมีกระจกนะคะ นี่ มีกระจก แล้วก็จะมีตัวแป้งนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นสีเบอร์หนึ่งนะ โอเค นี่ แล้วก็เขาจะมีตัวปิดนะคะ ก็มีสกรีนลายของบูเต้มา แล้วก็พับจะเป็นเนื้อแบบเนี้ย ซึ่งแบบเนื้อแบบเนี้ย พับเนื้อแบบเนี้ย คือทาแล้วมันไม่ค่อยติดหน้าเนาะ คือถ้าเกิดว่าตาแนะนำ ตาแนะนำใช้พับแบบ พับที่มันสามารถจุ่มน้ำได้แบบนี้จะดีกว่านะคะ แบบนี้มันจะรู้สึกว่าทาแล้วแป้งมันติดหน้ามากกว่า เออแสงอาจจะบันมืดบ้างอะไรบ้างเนาะ เพราะว่าวันนี้ถ่ายคลิปช่วงเช้าคือต้องตามแสงจริงๆ อาจจะหน้ามืดบ้างหน้าสว่างบ้างเพื่อนๆก็เออนะ เอาตาม เอาตาม ตามนั้นแหละ <laughs> โอเคค่ะ อันนี้จะเป็นตัวแพ็กเกจนะคะ เนื้อแป้ง เดี๋ยวตันจะให้ดู นี่คือเนื้อแป้งนะคะ เนื้อแป้งเบอร์หนึ่งเนี่ยสำหรับคนที่ผิวขาวชมพู ซึ่งวันนี้เนี่ยจริงๆมัน ถูๆออกมามันเป็นขุยนิดนึงนะ โอเค ให้ดู เห็นไหม สีมันก็ค่อนข้างที่จะขาวนะคะ คือแต่ว่าถ้าเกิดช่วงไหนที่เพื่อนๆอยากจะแบบเพื่อนๆคนไหนที่มีผิวสองสีแต่ กึ่งไปทางขาวเหลืองอะใช้ได้นะ แต่ถ้าเกิดสองสีกึ่งไปทางแทนเลยเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้นะคะ นี่คือใช้ไม่ได้เลยขาววอกแน่นอนนะ คือตัวแป้งตัวนี้เนี่ยสำหรับตาน่ะเขาให้การปกปิดในระดับที่แบบ คือเกือบจะฟูอะแต่ไม่ฟูเพื่อเข้าใจไหมคือถ้าเกิดฟูอะมันจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอะมันจะต้องแบบปิดกริบเลย แต่เนี้ยเขายังมีความแบบบางเบาของสีอยู่ บางเบาของตัวเนื้ออยู่บ้างนะคะ แล้วก็ ตัวแป้งเนี่ยสีที่เขาทำมาเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยสำหรับตานะเขามีสามสีนะคะ เดี๋ยวดูสีเบอร์หนึ่งก่อนนะ โอเค ต่อไปนะคะ มาดูเบอร์สอง เบอร์สองคือเบอร์ที่ตาลทาอยู่บนหน้าวันนี้นะคะ จริงๆวันนี้เนี่ยทาทั้งสามเบอร์เลย ก็คือ ไฮไลท์เนี่ยใช้เบอร์หนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงที่เป็นทั่วทั้งหน้าเนี่ยตาลใช้แป้งเบอร์สอง แล้วก็ตรงที่เป็น shading contour จะเห็นบางๆตรงนี้นะ ตรงกรอบหน้าตรงเนี้ยบางๆนะคะ อันนี้คือใช้เบอร์สาม เพราะงั้นเนี่ยคือ ซื้อถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อมาผิดสีไม่ต้องกังวลนะ ก็คือเอาไปใช้ตามที่ตาลบอกได้ ก็คือถ้าเกิดว่ามันมันมันขาวเกินไปก็ทำเป็นไฮไลท์แทนเนาะ อันนี้จะเป็นเบอร์สองนะคะ ตลับเหมือนกันนะ นี่ นี่คือสีเบอร์สองที่ตาลทาทั้งหน้าวันนี้นะคะ นี่คือสีนี้ คือมันจะออกโทนเหลือง คือแป้งบูเต้มันจะออกเหลืองๆนิดนึง อ่ะทีนี้เทียบกับสีขาว เดี๋ยวจะเทียบให้ดูทีละสีเลย โอเค นี่นะคะ ตัวนี้จะเหมาะกับคนผิวสอง ค่อนข้างเหลือง ทาแล้วหน้าไม่เทานะสำหรับตาลอะคือบางคนอาจจะแบบ คือตาลเป็นคนผิวสองสีที่ชอบทาแป้งเหลือง ไม่ชอบทาแป้งอมส้มหรืออมชมพู เพราะว่ามันทาแล้วมันไม่โอเคกับหน้า มันดูวอก มันดูลอย มันไม่ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าใช้แป้งส้มก็จะดูคล้ำแบบไม่ได้เลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเบอร์สองเนี่ยจะ match กับตาลที่สุด ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบเออผิวสองสีโทนเหลืองไปทางเหลืองธรรมชาติเนาะไม่ใช่เหลืองไปทางเหลืองคล้ำอะคือใช้ได้นะคะเบอร์นี้ปุ๊บ โอเค เดี๋ยวปาดสีก่อน คือมันก็จะเป็นขุยนิดนึง อันนี้จะเห็นว่ามันเป็นรอย มันเป็นรอยเพราะว่าตาลทดลองกับน้ำไว้เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นรอยนิดนึงนะคะ เมื่อกี้เบอร์หนึ่งไปแล้วเนาะ อันนี้เบอร์สอง เบอร์สองของสีเดียวแขนเลย รู้เห็นไหม มันสีเดียวแขนกันเลยอะก็เลย โอเคนะคะ อันนี้สำหรับเบอร์สองนะ ต่อไปเบอร์สามค่ะ เบอร์สามเขามีชื่อสีด้วยนะ เบอร์หนึ่งจะเป็น Pearl Natural นะคะ เบอร์สองจะเป็น Soft Beige แล้วก็เบอร์สามเป็น Golden Brown นะคะ ตัวนี้ตาลใช้เป็น shading โอ้ยเดี๋ยวนะ คือว่าได้ตลับมันแตกมาค่ะ แป้งข้างในกระจายมาตอนเปิดแบบตอนเปิดของนี่แบบแอบ fail เล็กน้อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรมันแตกนิดเดียว แต่มันก็ทำให้มันเป็นขุยอะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ผิวสีแทนนะคะ ผิวออกไปทางแบบว่าน้ำผึ้งหน่อยๆนะคะ ก็คือใช้ตัวนี้นี่เห็นไหมสีมันจะดูคล้ำกว่าตาลอันเนี้ยชัดเจนคล้ำกว่าชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยเอามาเป็น shading ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอามาทาทั้งหน้าก็อาจจะกลายเป็น น้อง น้องน้ำตาล ไม่ใช่น้องลูกตาลนะคะ เพราะงั้นตัวนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่ผิวสองสีไปทางโทนไปทางสีน้ำผึ้งนะคะ โอเค เดี๋ยวปาดสีก่อน สีมันจะคล้ำเลยอะ สีมันคล้ำ อืม แต่มันไม่อม มันไม่อมส้มนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เป็นผิวแทนที่แบบไม่ชอบ ไม่ชอบ ไม่ชอบทาแป้งที่อมส้มอ่ะ อันนี้ไม่อมส้มนะคะ ตัวนี้อมแบบ อม อมเหลือง เป็นน้ำตาลอมเหลือง เดี๋ยวตาลจะให้ดูนะ เทียบกันสามตลับนะคะ โอเค เออระหว่างที่ให้ดูสามตลับจะอธิบายไปด้วยนะ คือสามอันเนี้ย ตาเนี่ยใช้เขามาพักนึงเนี่ย คือเบอร์สองเนี่ย ควบคุมความมันในระดับที่โคตรดีเลยนะสำหรับตาล เพราะว่าคือตาลทาตั้งแต่เช้า แล้วก็ตาลซับมันด้วยกระดาษซับมันแค่ครั้งเดียวจริงๆ คือซับหน้ามันอะซับแค่ครั้งเดียว แล้วแบบ อืม มันโอเคมากๆเลยนะคะ คือปกติซับประมาณสามครั้ง แต่อันเนี้ยซับครั้งเดียว เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะ คือราคาก็บอกแล้วว่าซื้อได้ไม่เท่ากันนะคะ มีขายตามร้านเครื่องสำอางขายส่งใหญ่ๆ ตันว่าแถวแบบพวกประตูน้ำ แพลตินัม เอ่อ ตลาดใหม่ดอนเมืองอะไรเงี้ยน่าจะมีนะ คือสำหรับคนที่แบบอยู่กรุงเทพเนาะสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดน่ะ ก็หาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องสำอางทั่วไป หรือว่าตามตลาดนัดตามแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยเขามีอยู่แล้วแหละแป้งตัวเนี้ย ตาเนี่ยซื้อมาเดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้คือซื้อมาในราคา สี่สิบสี่ บาท เห็นไหมวะ เห็นไหมวะ เห็นไหม เห็นหรือเปล่า เอาหน้าออกก่อนมันจะได้โฟกัสอันนี้ เออ ไม่รู้ละ เห็นก็ช่างมัน เพราะงั้นเนี่ยคือมันราคาถูกมากๆเลยแล้วสำหรับตาน่ะคือพอไปดูรีวิวมาก็เลยสนใจก็เลยไปลองหาซื้อดูนะคะ แล้วก็ได้มาด้วย เออตอนนี้ตอนนี้ถามว่าชอบที่สุดไหมไหมในบรรดาแป้งยังไม่ได้ชอบมากที่สุดนะคะ จะมีแป้งอีกหลายๆตัวที่ตาลจะทำเป็นซีรีส์แล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ในเรื่องของแป้งราคาถูกนะ เพราะว่าจุดๆนี้เนี่ยบอกเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยใช้ใช้พวก Chanel ใช้ Laura Mercier นะคะ ใช้แบบเออหลายๆยี่ห้อที่ตลับละพันกว่าบาทอะไรเงี้ย จนว่าเออมันก็เดี๋ยวนี้อ่ะคือด้วยความที่วงการ beauty วงการสกินแคร์มีคนมาเป็นบล็อกเกอร์ยูทูบเบอร์เยอะตาลก็เลยคิดว่าพวกที่เป็นแบบ ของ drugstore หรือว่าของตามตลาดนัดหรือของแบรนด์แบบเกาหลีแบรนด์ไต้หวันแบรนด์จีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลับมามีผลกับเราซึ่งราคามันถูกมากแล้วก็เลยอยากจะลองดูแล้วก็ ค่ะ กลับมาพบกับตาลแบบหน้าสดนะคะ ก็อาจจะตกใจกันเล็กน้อยนะคะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำรีวิวนะคะ ตัวแป้งบูเต้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องหน้าสดให้เพื่อนๆเห็นเนาะ ใต้ตาอาจจะคล้ำนิดนึง แล้วก็จะมีรอยสิวนะคะ จะชัดเจนเลยว่าตาลมีรอยสิวแล้วก็ใต้ตาที่คล้ำมาก เพราะว่าช่วงนี้นอนดึกมากจริงๆ บางทีตีสองตีสามเนาะ ไม่รู้ทำอะไรอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวอย่างแรกเลยนะคะ ตาเนี่ยขออนุญาตนะคะ ลงแป้งเป็นเบอร์สองนะคะ ก็จะสีประมาณนี้จะออกโทนเหลืองนะคะ เมื่อกี้ก็เพื่อนๆน่าจะเห็นไปแล้วเนาะ มันจะออกสีโทนเหลืองนะคะ ถ้าเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ย มันอาจจะขาวไปนิดนึงสำหรับตาเนาะ แต่ว่าช่วงไหนถ้าลงรองพื้นที่แบบ เอ่อ ค่อนข้างที่จะแบบคล้ำหน่อยแล้วตบตัวนี้ก็โอเคอยู่นะคะ นั้นเดี๋ยวเรามาลองกันเลย ตาลขอไม่ใช้พับของเขานะ เพราะว่าพับของบูเต้เนี่ยคือมันแบบเป็นแบบเนี้ย มันเป็นพับแบบไม่ ไม่ติดหน้าค่ะ ก็เลยไม่อยากใช้เนาะ ขอใช้เป็นพับแบบแบบนี้ดีกว่า อาจจะเละเทะนิดนึง เพราะว่าใช้งานเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตาลจะลงครึ่งนี้นะคะ ครึ่งทางนี้เนี่ยเป็นแบบปกตินะคะ ก็คือไม่ไม่ไม่ชุบน้ำเนาะ เอาฟองน้ำเนี่ยลงแป้งเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดู กระจกแป๊บนึง การทำรีวิวเนี่ยเป็นสิ่งที่ลำบากยากเย็นจริงๆ โฟกัสก่อน ลองดูนะคะ ใต้ตาคล้ำมาก น่ากลัวมาก ใช้แสงส่องอีก โอ้ตาย เพื่อนๆเห็นความจริง เดี๋ยวขอลงที่ใต้ตาก่อนนะคะ อันนี้คือตาลงสกินแคร์แล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ลงเอ่อรองพื้นหรือ ซี ซี หรือ บี บี เลยนะ คือลงอย่างเดียวแล้วก็มาลงแป้งให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ เห็นไหม <laughs> ดูนะจะมีรอยสิวอยู่นะคะ ดูนะว่ามิดไหม เดี๋ยวลงครึ่งหนึ่ง ครึ่งแรก แป้งตัวนี้มันจะให้ความปกปิดในระดับที่ดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ดูสิคะ ดูด้านนี้ เดี๋ยวด้านนี้ ด้านนี้คือ คือยังไม่ได้ลงอะไรเนาะ ก็ด้านนี้ เป็นไงอะ ในกล้องมันไม่ชัด เดี๋ยวเงยหน้าเพื่อนๆดูดิ โอเค เดี๋ยวขอลงทับใต้ตา เฮ้ย โอเคปะ ย้ำย้ำ เป็นไงคะ ตามที่แบบไปอ่านรีวิวมาเขาบอกดีมากดีมากเนี่ย ก็เลยอยากลอง ก็ปกปิดอยู่ ดูดูดู แต่ว่าคือผ่านใต้ตาตามไปนะ คือถ้าไม่ลงคอนซีลเลอร์ยังไงก็ตายนะคะ เพราะเป็นคนที่ใต้ตาคล้ำมาก เคยปรึกษาคุณหมอแล้ว เขาบอกว่าเส้นเลือดผ่านใต้ตา อยู่นอนดึกอยู่นอนไม่ดึกตาก็ดำจ้า จ้า ตกลงศัลยกรรมก็ไม่ช่วยอะไรฉันใช่ไหม <laughs> ไม่สามารถหาหมอที่ช่วยฉันได้ เดี๋ยวตาลฉีด Fix ของ Max นะคะ ลองดู นากา <laughs> จบไปแล้วนากา โอเค ฉีดสองด้านเลยนะ ว่าขึ้นลงไปใหม่ เบอร์เดิมสีเดิม เบอร์สอง ดูสิ ว่าจะเนียนกว่าเดิมไหม อืม เพื่อนๆว่าไงอ่ะ มันดูเนียนกว่าเดิมไหม คือแบบเป็นคนที่กล้ามาก เอาแสงส่องหน้าเลย มันจะได้เห็นจุดชัดเจน แค่นี้ โอเค ทีนี้ปิดตรงนี้นะคะ ตรงรอยสิวแดงๆเนาะ ตรงนี้ด้วย มันก็ยังโอเคอยู่นะ มันปิดได้อยู่นะ เดี๋ยวนะ ขึ้นหน้าผากบน ปิดตรงนี้สิ ได้ไหม โอ้โอโอเค เขาให้การปกปิดในระดับที่ตาลว่าเกือบจะ เกือบจะปกปิดแบบ full coverage เลยนะคะ แต่ว่ามันยังเห็นรอยอ่ะ อืม นั้นถ้าเกิดให้คะแนนก็ถ้าเต็มห้าก็ สี่จุดห้า แล้วกันเนาะสำหรับการปกปิดนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดมัน แต่ว่าถ้าเกิดปกปิดมากกว่านี้มันก็จะต้องหนากว่านี้ถูกไหมเพื่อน เพราะอันนี้ก็ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะ แต่ก็ไม่ได้หนาขนาดว่าแบบแหมไปข้างนอกไม่ได้ คิดว่าคุณผู้ชายน่าจะใช้ได้นะบูเต้อะเห็นแบบบล็อกเกอร์ที่เป็นผู้ชายรีวิวกันก็ใช้กันหลายคน ตอนนี้ก็ให้มันเซ็ตแล้วนะคะ เป็นไงเอ่ย ข้างนี้คือ ข้างนี้คือไม่ได้ลง ไม่ได้ ไม่ได้ฉีดน้ำ เออ ไม่ได้ลง ไม่ได้ลงน้ำที่พัฟนะคะ ส่วนข้างนี้ลงน้ำที่พัฟ เป็นไงอะ ต่างไหม เอาละค่ะ กลับมาที่หน้าของตาลกันบ้างนะคะ หลังจากที่แต่งแล้วก็คือเหมือนตอนหน้าคลิปเนาะ ตาลจะให้ดูนะคะว่ามันปกปิดในระดับที่เวลาเราใช้รองพื้นไปแล้วนะคะ มันก็จะประมาณนี้ อาจจะเห็นว่าสีหน้าของตาลอาจจะแบบกับคอเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสม่ำเสมอกันเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า เนี่ยมันไม่ค่อยโอเคด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือสีของเบอร์สองเนี่ยยังไงก็สียังไม่ค่อย match กับตัวตาลมาก แต่ว่ารู้สึกว่าพอพอใช้ไปสักพักนึงอะค่ะ มันจะค่อยๆ blend เข้ากับหน้าของเราเอง แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือมันไม่หมองลง แต่มันค่อยๆ blend ให้ match กับผิวเรานะคะ แล้วพอมันไม่หมองลงคือไม่ drop อะหน้าไม่ drop แค่นั้นเอง แล้วก็ซับมันเนี่ยน้อยมากที่ตาลบอกไปอะแค่แผ่นเดียว เพราะฉะนั้นในราคาแค่ตลับละไม่เกินหนึ่งร้อยบาทแล้วกันเนาะ หรือไม่เกินห้าสิบบาทเนี่ย คือมันมันคุ้มค่ามากๆเลยที่เพื่อนๆจะไปลองนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ทาแล้วไม่ติดหน้าตาลแนะนำว่าให้ลองแบบใช้แบบที่ตาลเอ่อเอาพัฟนะคะ แล้วก็ฉีดน้ำแร่หรือว่า fix ลงไปนะคะ ดูว่ามันติดหน้าไหมนะ คือบางคนเนี่ยคือหน้าค่อนข้างมีรูขุมขนกว้างเหมือนตาเนี่ยมีปัญหาเรื่องรอยสิวแล้วก็รูขุมขนกว้างเนี่ย พอทาลงไปแล้วเนี่ยอาจจะแบบช่วงแรกๆอาจจะไม่ติดหน้า คือถ้าถ้าจุ่มน้ำมันจะติดหน้ามากกว่า คือตาลไปเห็นเพื่อนๆในแบบถามกันตรงที่แบบคนคนรีวิวเรื่องแป้งบูเต้กันบางคนบอกว่าใช้ไม่ดีเลยอะไรเงี้ย แต่คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าวิธีใช้ของเราที่แบบไม่ได้ลองหลายๆแบบมากกว่านะคะ นี่นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ให้ตาลด้วย และก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ เพื่อจะเป็นกำลังใจและก็ติดตามชมการรีวิว เอ่อเรื่องต่างๆในชีวิตของตาลต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ cover เพลงเกาหลี หรือว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์นะคะ กินช็อปเที่ยวต่างๆ นานาเนาะ แล้วก็จะมีเรื่องของ makeup นะคะ สกินแคร์นะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันบ่อยๆเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนพร้อมกับแป้งบูเต้ตัวนี้เลยค่ะ